เรื่องนี้เองทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เร่งสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งแก้ไขปัญหาสารเคมีแคดเมียมจังหวัดสมุทรสาครเน้นย้ำครับกำกับดูแลและการบังคับใช้กฎหมาย จากกรณีลักลอบขนย้ายสารเคมีแคดเมียมในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครครับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้รับรายงานจากนายผลดำธรรมครับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครสั่งให้ลงพื้นที่ตรวจสอบทราบข้อเท็จจริงนะครับว่าทางบริษัทได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการโรงงานถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดประกอบกิจการหล่อและหลอมโลหะประเภทต่างๆจากการตรวจสอบนะครับโรงงานแห่งที่หนึ่งตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งสามสองหมู่ที่สองพบกากแคดเมียมและกากสังกะสีบรรจุอยู่ในถุงบิ๊กแบ็กสีขาวครับจำนวนประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถุงและพบอยู่ภายนอกโรงงานอีกหนึ่งร้อยถุงเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการให้ผู้ประกอบการเคลื่อนย้ายกากแคดเมียมที่อยู่ภายนอกเข้าไปในโรงงานโดยเร็วที่สุด ในส่วนของโรงงานแห่งที่สองครับซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณแห่งเดียวกับโรงงานแห่งที่หนึ่งก็พบกากอลูมิเนียมอยู่ภายในโรงงานและมีกากแคดเมียมและกากสังกะสีจำนวนเก้าถุงก็ได้มีการสั่งให้เคลื่อนย้ายไปเก็บรวบรวมไว้ที่โรงงานแห่งที่หนึ่งโดยด่วนต่อมาครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ไปตรวจสอบโรงงานแห่งที่สามครับที่ตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งสามหกทับสองหมู่ที่สองก็พบกากแคดเมียมและกากสังกะสีอีกสองร้อย สองร้อยยี่สิบเจ็ดถุงนะครับอยู่ภายในโรงงานเมื่อได้รับรายงานนะครับท่านนายกนายเศรษฐาทวีสินนะครับก็ได้เร่งสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาสารเคมีแคดเมียมที่จังหวัดสมุทรสาครโดยท่านนายกครับก็ได้สั่งการไปยังรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมให้มีการลงพื้นที่โดยด่วนเพื่อให้การกำกับดูแลและการบังคับใช้กฎหมายให้เกิดความรวดเร็วครับ
ด้านกระทรวงการอุดมศึกษาได้ส่งทีมนักวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วครับกรมวิทยาศาสตร์บริการพร้อมทีมนักวิทยาศาสตร์เข้าไปในพื้นที่และให้การสนับสนุนภารกิจรวมทั้งเฝ้าระวังควบคุมป้องกันผลกระทบที่จะเกิดกับประชาชนและสิ่งแวดล้อมส่วนกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบร่วมกับหน่วยงานมีการเก็บตัวอย่างนำไปตรวจสอบหาสารปนเปื้อนทั้งในโรงงานในอากาศและแหล่งน้ำธรรมชาติจากนั้นรายงานผลให้ประชาชนรับทราบโดยเร็วนอกจากนี้ยังตรวจสอบโรงงานถลุงแร่ว่ามีการจัดทำ อี ไอ เอ และได้ปฏิบัติตามมาตรการ อี ไอ เอ ที่กำหนดหรือไม่ด้านสุขภาพครับกระทรวงสาธารณสุขสั่งการให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครร่วมกับโรงพยาบาลสมุทรสาครเตรียมความพร้อมทั้งด้านสถานที่และผู้เชี่ยวชาญดูแลสุขภาพประชาชนที่รับผลกระทบจากสารแคดเมียมพร้อมตรวจสุขภาพพนักงานที่ทำงานและกลุ่มผู้สัมผัสกลุ่มเสี่ยงรวมทั้งจัดทีมงานด้านจิตใจลงพื้นที่เพื่อประเมินสุขภาพด้านจิตแก่พี่น้องประชาชนโดยรอบด้วยครับ